ถามกันเข้ามาเยอะมาก เสื้อที่คุณก้อยใส่ มีสอนลงหรือยังคะ ลงเป็นคลิปวิดีโอวิธีสร้างแพทเทิร์นให้ดูแล้วนะคะ ส่วนตัวก็จะเรียกว่าคอเต่าหรือว่าเสื้อคอตลบนะ จะเป็นเสื้อคอตลบแล้วก็ตัวเสื้อก็จะเป็นการแยกรูดนะในแพทเทิร์นแล้วก็มาวาง ตัวนี้เป็นผ้าเฉลียงนะ ผ้าเฉลียงหรือว่าคอตลบ ก้อยลงเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว ทางเพจก้อยวารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นหรือทางบ้านแดงนะคะ เพื่อนๆไปดูที่ อี พี สองเจ็ดห้า และ อี พี หกเจ็ดห้า มีการตัดในส่วนของคอผ้าเฉลียง แล้วก็สาธิตการเย็บประกอบเข้าคอให้ดูด้วยนะคะ ไปดูได้ทางบ้านแดงหรือทางเพจวารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นไปกดติดตามช่องไว้นะคะ ก้อยลงให้ดูแทบทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของคอเสื้อหรือว่าแบบเสื้อ ทางบ้านแดงน่าจะเป็นพันคลิปได้แล้วมั้งคะ ทางเพจก็เช่นกัน ที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะไปเสาะหาแสวงหากดติดตามช่องเอาไว้คลิปมันจะได้ไม่หาย ก้อยลงไว้เยอะ วารุณีเอเวอริติงมีให้เพื่อนๆที่รักงานตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นได้รับชมกัน ไปดูได้ทางช่องค่ะ